สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะฮะเป็นรุ่น WA 470 รุ่น 7 นะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่น 7 ขึ้นมาแล้วนะลูกค้าครับก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมามากๆเพราะว่ารุ่น 7 ตัวนี้เนี่ยเขาจะใหม่นะฮะกว่ารถที่ขายที่ศูนย์ KOMATSU บ้านเราณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเข้าไปอีกหนึ่งรุ่นนะครับใหม่มากนะบอกได้เลยว่าด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะลูกค้าครับแน่นอนนะฮะรูปทรง body ของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับรูปทรง body โฉมใหม่ด้วยเช่นกันนะครับก็จะมีความแบบว่าความดูมีมิตินะฮะความโค้งความเหลี่ยมของตัวรถที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะตัวรถเนี่ยเขาจะดีไซน์มาให้ดูแบบบึกบึนมากยิ่งขึ้นด้วยนะถ้าเกิดลูกค้าสังเกตช่วงท้ายช่วง body ของเขาเนี่ยจะดูแบบบึกบึนนะฮะดูหล่อดูเท่มากยิ่งขึ้นนะครับนี่นะฮะก็ถือว่าแจ่มมากๆนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่นะพวก safety ความปลอดภัยของเขาเนี่ยมีมาให้จ๋าๆเลยนะครับเนี่ยกล้องหลังนะครับมีมาให้พร้อมพัดลมด้านหลังก็แน่นอนนะฮะก็จะใช้งานเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับความเร็วของเขาเนี่ยก็จะหมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์เลยนั่นเองนะครับนี่นะฮะแล้วก็สภาพยางเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับลูกค้าครับยางนี่เหมือนกับหน้างานญี่ปุ่นเขาใส่ยางใหม่มาให้เลยนะครับเนี่ยนะฮะสวยมากนะฮะ กริบเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของขนาดบุ้งกีของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับบุ้งกีที่มีขนาด4คิวครึ่งนั่นเองนะครับตามสายรถตัก 470 นะนี่นะครับ4คิวครึ่งนะครับ นี่บึกบึกเบ้งๆเลยนะครับแล้วก็ขนาดยางของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะใช้ยางนะครับเป็นยางเบอร์ 26.5 25 นั่นเองนะครับก็จะเป็นเบอร์มาตรฐานของรถตัก 470 เลยนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของระบบเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์ตัวนี้ก็แน่นอนนะฮะเขาเป็นรถตักที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับเขาก็จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ torque นั่นเองนะครับเป็นเกียร์ torque นะเดี๋ยวเรามาดูสภาพลูกเกียร์ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับเป็นลูกเดียวเบ้งๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สภาพเกียร์ของเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยเยอะมากจุดรั่วซึมไม่มีเลยนะครับคันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขานะครับแล้วก็ไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้ใกล้ๆกันนะครับไปนะครับก็พอเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะครับเราก็จะเครื่องยนต์นะฮะเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวรหัสเครื่องของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะใช้งานเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 6D 125 นั่นเองนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์มาตรฐานของรถตัก 470 รุ่น 7 คันนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพนะฮะเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพเครื่องนะฮะในฝั่งของตัวหัวฉีดของเขานั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเทอร์โบของเขานะครับนี่นะ หล่อมากนะครับบอกเลยนะครับแล้วก็สภาพเครื่องนะฮะแห้งกิ๊กทุกจุดเลยนะฮะพวกตามฝาครอบวาล์ว O-ring พวกนี้เนี่ยจุดรั่วซึมไม่มีเลยนะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีมากๆนะครับลูกค้าครับโอเคเดี๋ยวเราปิดฝาเครื่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มนะครับแล้วก็แรงเกียร์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะครับไปถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะลูกค้าครับของเจ้าตัว 470 รุ่น 7 คันนี้นะครับนี่สภาพภายในเนี่ยก็บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวนั่งให้ดูนะครับ นี่พอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของ control แน่นอนตัวนี้เป็นรถตักไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับเขาก็จะใช้งานระบบ control เนี่ยเป็น control คู่แบบนี้นะครับขึ้นลง1ตัวแล้วก็คว่ำหงาย1ตัวนะครับนี่เดี๋ยว test ปั๊มให้ดูเลยนะครับ กดตัวลอยได้แบบว่านิ่มมากนะสบายสบายชิวๆเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวลองยกแขนให้ดูด้วยนะครับนี่ โอ้โหนิ่มจัดนะครับบอกเลยนะฮะ เนี่ยนะฮะนิ่มนะครับไวนะฮะพวกปั๊มเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างจะทำงานได้แรงแล้วก็ไวตอบสนองได้ตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับเนี่ยนะแล้วก็ในส่วนของเกียร์นะฮะด้วยความที่เขาเป็นเกียร์ท้อนะครับก็ตามสไตล์เลยเขาจะมีเกียร์ไม้เราทั้งหมดเนี่ย4เกียร์นะครับเดินหน้า4เกียร์แล้วก็ถอยหลัง4เกียร์ตามนี้เลยนะครับนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวมาลองขับ test เกียร์กันนะครับนี่นะฮะเริ่มที่เกียร์1นะครับ นะฮะ2นะครับ3นะครับแล้วก็เกียร์4นะครับ นี่นะฮะอ่ะลองเดินหน้ากันบ้างนะครับ1นะครับ2นะครับ3แล้วก็เกียร์4นะครับนี่นะฮะก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะลูกค้าครับแต่ว่ายังไม่หนำใจเรานะครับเดี๋ยวเราลองลากเกียร์4ให้ดูด้วยนะครับนี่นะฮะเริ่มที่เกียร์4แล้วก็ลากเลยนะครับ นี่นะฮะก็ไม่ต้องรอรอบนานนะแป๊บเดียวนะครับมาเลยนะฮะในส่วนของแรงเกียร์ของเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่ายังทำงานได้แรงแล้วก็รอบเนี่ยมาไวดีมากๆนะครับเดินหน้าอีกทีนึงนะฮะ นะครับ นิ่มๆนะครับ นี่นะฮะแรงนิ่มนะครับแล้วก็ได้ความที่เขาเป็นรถตักรุ่นใหม่นะลูกค้าครับต่อให้เขาเป็นรถตักไซส์ใหญ่ก็จริงเนี่ยนะฮะพวกความขับนิ่มนะฮะความคล่องตัวเนี่ยบอกได้เลยว่ามีสูงมากๆนะครับเนี่ยนะอันนี้ผมขับแบบมือเดียวหมุนมือเดียวก็แบบว่าสบายๆมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนิ่มนะฮะเบามือมากๆนะครับเนี่ยนะฮะ ขับแบบไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะครับขับทั้งวันก็ไม่เหนื่อยนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะนิ่มนะครับแล้วก็พวกแอร์นะฮะการทำความเย็นของเขาเนี่ยตัวนี้ก็มาเย็นหมดเลยนะครับเอามาเนี่ยก็พร้อมลุยงานบ้านเราได้เลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพาชมนะฮะสภาพภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นของเจ้าตัว 470 รุ่น 7 คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะครับผมเจ้าตัวรถตัก KOMATSU นะฮะ WA 470 รุ่น 7 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจจะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่า มาหล่อสวยมากๆนะครับตามสายรุ่นใหม่นั้นแล้วก็พวกแรงเกียร์นะฮะปั๊มเปิมของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนราคาตัวของน้องเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็อยู่แค่2ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับก็ได้รถตักที่เป็นไซส์ใหญ่แบบนี้นะฮะแล้วก็ได้ความเป็นรุ่นใหม่นะฮะทำงานไวๆนะฮะขับนิ่มๆคล่องแคล่วคล่องตัวแบบเจ้าตัวนี้เนี่ยไปใช้งานได้เลยนะครับก็ได้กับท่านที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นะกับตัว KOMATSU WA 470 รุ่น 7 คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ